บนเวทีนะครับ กล้องกลางก่อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ ขายดีขายดี
ขอบคุณมากนะครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องไรอัลอีกสักหนึ่งรอบครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ เดี๋ยวครับ ฝากนะครับผมร้าน NRK&K ของเรานี่ครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามกันด้วยนะครับมาซื้อสินค้านะครับช็อปชิมกันให้เต็มที่นะครับ365 วันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับเปิดทำการตลอดตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกานะครับผมทุกๆวันกันเลยทีเดียวนะครับและฝากในส่วนของกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมจากทางบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดนะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากแบรนด์ไวๆควิก